นี่ครับเทียบสัดส่วนครับ ซีเกมนี้เสียเปรียบแค่2เซนติเมตรนะครับน้ำ คาริมเบนาเลียนี่ประเภทกำปั้นหนักนะครับซีเกมจะประมาทไม่ได้ โอ้โหแข้งซ้ายหนักครับ <laughs> เตะโชว์กันเลยครับซีเกม เตะแข้งซ้ายอัดเข้าไป
แม่หน้าตาเราๆครับทางด้านของคาริม ซีเกมซ้ายคาริมก็ซ้ายธนพัฒน์ขวานะครับ รูปร่างโครงสร้าง3คนบนเวทีโอ้โหแทงต้องระวังครับ
โอ้โหบรรจงเตะซ้ายอัดครับแรงๆครับ แต่ต้องระวังมาซ้ายของคาริมเบนาเลียนะครับ เดินจี้เข้าไปแล้ว
แอลจีเรียรายนี้กล้าลุยกล้าแลกกล้าบวกนะครับ
โอ้โหลูกนี้ครับแห่ขนจมูกปลิวว่อนเลยครับคาริม พยายามจะไต่ตัดครับยังไม่ร่วงยังไม่ล้ม โอ้โห แม่แต่ละลูกนี่ก็อัดแบบหนักๆแล้วครับซีเกม อัปเปอร์คัตเข้าไป ไต่ซ้ายสูงครับแม่เจอคาริมครับ เกี่ยวแล้วก็เททิ้งลงไป โอ้โหไต่หลุดเลยแล้วครับซีเกม เดินเบียดเข้าไปหาครับคาริม งัดอัปเปอร์คัตแม่เริ่มจะมีมาแล้วครับ กำปั้นของคาริมเบนาเลีย
ไม่อย่าตั้งลำตั้งท่านานครับออกได้ออกเลยครับ
อ้าวโอ้โหลูกนี้ครับแม่เสียหลักล้มลงไป เดินตามเข้ามาติดๆเลยครับคาริมเบนาเลียไปรับแข้งซ้าย
ขยันเติมครับซ้ายดวลซ้ายไม่ประสานแข้งไม่ประสานงาครับก็ขยันลุยครับ
โอ้โห
โอ้ยเจอลูกหมุนครับ
เวียมันขับหลังครับ ร่วงเลยครับ
โอ้นี่แหละครับ นารายขว้างจักรและลูกหมุนนั่นแหละครับเรียบร้อยเต็มกระโดงคางเลยครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้เข่าลอยครับไปเลยครับ
ย
โอ้โหสุดยอดครับ
รางวัลพิเศษด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแม่
ช้าครับโดนอะไรก่อนครับแม่แรกๆนี่ยังดูคึกคักเลยครับซีเกม ยังดูสู้ได้ครับ ลูกนี้ครับ เตะขาแต่เราล้ม หันไปที่ต้นขาครับ นี่ครับโอ้โหเตะไปนี่เจาะยางนี่ทำท่าคาริมนี่แย่ไปเหมือนกันครับแล้วเหวี่ยงกลับหลังครับโอ้โห เข่าซอกคอเต็มๆก่อนลงไปนอนตาค้างแล้วก็เข่าลอยครับโอ้โหเทคตัวสวยจริงๆครับ คาริมเบนาเลียครับวันนี้โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเข่าลอยครับน็อกซีเกมมอการกีฬาเชียงใหม่ไปได้ในยกแรก